สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอมมี่นะคะจะมารีวิวไฟแช็กที่ไม่ต้องเติมแก๊สค่ะรุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบชาร์จไฟบ้านเรานะคะชาร์จไฟครั้งหนึ่งจะมีแบตบอกด้วยนะคะใช้ได้นานถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งกันเลยทีเดียวตัวนี้นะคะจะเป็นกรอบสำหรับไว้กันน้ำนะคะลูกค้านะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะน้ำซึมหรือจะโดนน้ำแล้วไฟช็อตเพราะว่าตัวนี้จะเป็นกรอบกันน้ำโดยเฉพาะวิธีใช้นะคะเราก็จะเปิดขึ้น อย่างนี้กดเปิดนะคะตัวไฟ ตรงนี้นะคะจะเป็นเสียบที่ชาร์จเวลาเราเสียบไปนะคะจะขึ้นไฟหรือเวลาเรากดใช้นะคะจะมีไฟบอก นี่ค่ะ มันจะเป็นไฟพลาสมาค่ะสามารถจุดได้ทุกอย่างเลยนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าแพ็กเกจสินค้านะคะมีอะไรบ้างข้างในนั้นนะคะ จะได้เป็นกล่องแข็งนะคะข้างในนะคะจะมีใบบอกแล้วก็ตัวไฟแช็กเป็นกล่องกำมะหยี่อย่างดีเลยค่ะ ดึงมาข้างล่างนะคะ ก็จะได้เป็นสายชาร์จกับสายนี้นะคะไว้ห้อยไว้กับคอได้เลยค่ะ ไฟแช็กพลาสมารุ่นชาร์จไฟนะคะแบตเต็มนะคะสามารถจุดได้ถึงสามร้อยครั้ง เราจะมารีวิวเรื่องการจุดเผากระดาษให้ดูนะคะจะเป็นจุดกระดาษจุดธูปจุดเทียนจุดบุหรี่จุดใบไม้แห้งนะคะจุดได้หมดเลยนะคะปุ่มใช้อยู่ทางนี้นะคะ จุดไฟติดได้เร็วมากเลยค่ะรุ่นนี้ สนใจสั่งซื้อไฟแช็กพลาสมาคลิกเลย